โครงการปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำจำนวน หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ตัว ดำเนินโครงการโดยศาลปกครองจังหวัดนครราชสีมา ร่วมกับหน่วยงานสังกัดกรมประมงจังหวัดนครราชสีมา ณ สวนน้ำบุ่งตาหลัวเฉลิมพระเกียรติรัชกาลที่ เก้า ค่ายสุรนารี เพื่อเฉลิมพระเกียรติเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ และวันแม่แห่งชาติของปวงชนชาวไทย
สัพพีสัตตา อเวราโหตุ อัญญาปัชชา อนิฆาโหตุ สุขีอัตตานังปริ
แม่นี้มีบุญคุณอันใหญ่หลวง ที่เฝ้าห่วงห่วงลูกแต่หลังเมื่อยังนอนเปล แม่เราเฝ้าระเห กล่อมลูกน้อยนอนเปลไม่ห่างหันเห ไปจนไกล แต่เล็กจนโต แม่ ถนอม แม่พายพองย่อมเกิดจากรักลูกปากดวงใจ เติบโต เล็กจนใหญ่ นี่แหละนา อะไรไม่ใช่ใดนะ
แล้วกรวดน้ำเนี่ยต้องมีเสียงออกจากปากค่อยก็ได้ อย่าไว้ในข้างใน เพราะว่าที่เรากรวดน้ำและเทลงแม่พระธรณีเนี่ย ในโลกนี้แม่พระธรณีถูกกำหนดมีดินถึงกำหนด